ตอนนี้เราไปบวกกันที่ไหนเนี่ย
เร็วๆมีรถมาไหมเร็ว
ผมวิ่งชุบให้
ครับผม
ตรงนี้ตรงนี้ใครยังมาไม่ถึงบอกหน่อยดิหน้าเรเบลอะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็เต็มที่ครับลุยอยู่แล้ว
มีอะไรมีอะไรฝากบอก อาร์ แอล ไหมครับ
ฝากอาวุธเลย
เดี๋ยวเราไป
ไม่พร้อมแพ้
เราไปเจอกันดีกว่าลองดูดีกว่าไฟหนึ่ง
โอเคครับ
ของผม
ไปชิงด้วย
แบบอยากจะฝากบอกเขาครับ
ได้ครับได้ครับ
ไม่ค่อยพร้อมเลย
ไม่ไม่พร้อมไม่พร้อมจะสู้หรอครับ
ไม่พร้อมที่จะแพ้ครับวันนี้
เชดโดผมไปอีกทีนึงโอเคครับเดี๋ยวผมจะรอดูอยู่ข้างๆนะครับ
ไม่พร้อมเท่ากับแพ้นะเว้ยเฮ้ย
รถเอสฟังนะฟังนะรถใครที่มาอยู่กับเอสรถเอสได้เอสบอกให้ลงค่อยลงนะรู้เรื่องเปล่า
เฮียมึงมาครบจริงเนี่ยรถเนี่ยรถคันละคนปะเนี่ย
เลยครับล้อมเลย
ล้อมล้อมล้อม
เอาล้อมเลยล้อมมาตีล้อมมาตีขับไปล้อมดิจอดล้อมไหมอะวนวนไปเลยไปเออ
ลงเลยลงเลยลงเลยแล้วรีบลงไปไหนอะ
ลงลงลง
ท่านได้บอกเลยลงแล้ว
คิว
ชุบพี่ฮาชิอยู่
เล่นเองเล่นเองไปถอยถอยเล่นเอง
การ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 อีกอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่บอลเกิดพี่บอลเกิด
ใส่เกาะใครอ่ะ
สวยสวยพี่หมาหมาพี่หมาพี่หมา
จ๋าปล่อย
พี่หมาไม่ได้ใส่เกราะพี่หมาเพิ่งมา
หมดไหมหมดไหม
หมดยังหมดยัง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 
ล้อมวงไว้เล่นล้อมวงไว้
ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นใจเย็น
ต้องรีบเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ชุบแล้วก็ได้
หมัดหมัดเลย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 หมัด
ไม่ต้องชุบเพื่อนเราไม่ต้องชุบเพื่อน
ตัวเดียวใจเย็นตัวเดียว
ใจเย็นตัวเดียวตัวเดียว
ไม่ต้องชุบเล่นแล้วเล่นเลยเล่นเลยเอา
ปล่อยหมัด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 
เอส
เขาลงรถเขาลงรถเขาลงรถ
คิงลงมาแล้วคิง
มาเอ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 า
มาเขามาเขามาระเบิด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 ระเบิดซ้ายระเบิดซ้ายโดนเยอะโดนเยอะระเบิด
โดนเยอะมากโดนเยอะมาก
โดนเยอะโดนเยอะโดนเยอะ
สวยเอาเลยเอาเลย
เยอะเยอะเยอะ
เยอะ
แย่งนะไม่ต้องแย่งนะ
สวยต้นสวยสวยต้นน้องเอาอีกต้นน้อง
ชุบพานชุบพานให้
หมาไม่ใส่เกาะทีวะ
ดีหน่อยดีหน่อยดีหน่อยดีกันหน่อยดีกันหน่อยดีกันหน่อยลมเยอะเราลมเยอะอยู่
ไอ้หมัดโง่ไอ้หมัดโง่เสิร์ฟอะไรดีหมัดเลยเนาะ
รีกันหน่อยนะรีกันหน่อยนะ
ตาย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 
ไม่ต้องชุบแล้วไม่ต้องชุบแล้วเราไม่ต้องชุบแล้วเราพอแล้ว
โอเคโอเคโอเค
พอแล้วเราเก็บของเลย
โอเคโอเค
เหลือคนนึงเหลือคนนึงตรงนี้ตรงนี้
โอเคอันนี้ชุบพอดีอันนี้พอดี
ข้างหลังหัวหมา
ค่อยๆเล่นไปจบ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 
สวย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 
โอ้ยไฟโดนเปิดก่อนเลยว่ะ
อย่าไอ้นี่อย่าอย่าอย่าทำบี้
ตาย
เดี๋ยวตัวเดียวเหลือตัวเดียวค่อยๆเล่นเอ้าควายตาย
จอกจังวะไอ้เหี้ยล้มทั้งคนไม่ได้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ไอ้เหี้ย
เล่นได้เก่งเหมือนปากเลยดิวะไอ้เหี้ย
เงียบก่อนได้ป่ะเงียบก่อนได้ป่ะแค่นั้นแหละ
สัตว์ชนะแก๊งน้ำกูแล้วเป็นเหี้ยอะไรโนหนึ่งไอ้สัตว์โนกาดิเหี้ย
โน่นเหลือเหลืออีกหนึ่งนู่น
ชนะเลย
มันต้องแย่งกันต่อยไปต่อยไป
เขาเหลือสองเหลือสองเหลือสอง
ต่อยไป
ไอ้เชี่ยโง่
หมากูโชว์
เฮ้ยหมาโอ้ยลุกต่อยลุกต่อยซอมบี้ลุกต่อย
ทีละคนดีกว่าหมัดเข้าทีละคนดีกว่าปล่อยเล่นไปเลยไม่ผัด
ฟอร์แอคไอ้สัตว์ฟอร์แอคใส่กูไทยอะมึงกูไทยอะมึงกูไทยอะมึง
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
หมดยังหมดยัง
กูถามมึงจริงๆเหรอไอ้หัวทองอะการมึงหรือเปล่าวะไอ้ทองไอ้เหี้ยมึงออกประเทศไปไหนสัตว์กูบอกออกประเทศไปไอ้เหี้ย
แล้วก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกไอ้เหี้ยบอกมาไอ้ไอ้กระจอก
ไอ้เหี้ยพูดไอ้เหี้ยวาย
มันเจอกูดิเหี้ยมึงเห็นยัง
ไม่ต้องอ้างว่าคนน้อยไม่ต้องอ้างว่าคนน้อยในสัตว์ไอ้เหี้ยอะไรอย่างโง่
มันปีนมันปีนขึ้นไปบนหลังคา
ระเบิดเข้าไปเลย
พี่พี่เอฟ
ก็เดี๋ยวระเบิดแหกวงไปดิ
แตกเนี่ย
ว่าไงนะ
ลงถ่ายรูปมาให้
ใกล้ผมจะแตกเนี่ย
ต่อบัฟคนสุด
เออแสบหูเลยกูยังแสบเลย
ใกล้ไปจอดจอแล้วผมจะแตก
คน
คิวแล้วพี่ผมคิวแล้วอย่างเงี้ย
โอ้ก็ประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้เผื่อไม่รู้จะมาไม้ไหนอีกอะไรอย่างงี้มันอยู่ที่ยุทธศาสตร์กลศาสตร์หลายอย่าง ในการเล่น story
พี่สู้ครับ
สู้ครับพี่
รอดู
อัดระเบิดเข้าไป
ใจช่วยครับพี่
ก็คนเราจะเอายัง
แต่ถ้าระเบิด
น่าจะครบแล้วแหละ
อยู่ไหนกันงั้นไปแล้วนะไปแล้วนะ
แกะออกมายัง
ไปเลยไปเลยร้านปืนตรงตลาดทะเลทรายเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องรีบขับนะ
รีบเล่นเลยใจเย็นถ้าเล่นที่แคบค่อยเข้าค่อยออกเลย
แต่ร้อนนอนที่แคบครับแต่ร้อนนอนที่แคบครับ
หาจังหวะเล่นระเบิดได้ก็ระเบิดเข้าไปเลย
เอาดีนะดีนะ
เข้าไปอัดข้างในหมดเลยหรอวะ
อยู่ข้างในเปล่าพอเปิดประตูร้านไปหงายท้องไม่เอานะ
บนราคาก็มีเยอะ
น่าจะบนหลังคาบนหลังคา
บนหลังคามันกดอีโมนอนเปล่า
ฮัลโหลฮัลโหลในในร้านในร้านพี่เจ๊งในร้านด้วยผมเห็นแล้วมันวิ่งเล่นในร้านกันหน่อยอยู่ชนให้
ไม่ต้องเข้าไปหามันพี่ถอยเราน้ำ
ปล่อยปล่อยหลังร้านเต็มหลังร้านเต็ม
ร้านเต็มเลยอ่ะ
ใครมาวะ
แล้วบนหลังคา
เอาเอารถหน่อย
บนหลังคาไปสิบตัวเลย
จะเล่นอะไรของมันวะนะ
ไม่เรามากันครบใช่ป่ะถ้าเรามาครบเราลงรถเล่นได้ไม่เป็นไรหรอก
อย่ามันล่อมันล่อ
ระเบิดเลยดิดูทรงแล้ว
ในร้านไม่มีนะในร้านไม่มี
ให้ให้อุดในร้านไว้หน่อย
เล่นเป็นทีแล้วรีไฟเอา
พี่หมาพี่หมาอุดร้านไว้
ผมก็บุกเลยตอนนี้พลันตี
ระวังในพงในพุ่มนะพุ่มแม่งเยอะชิบหายเลยแถวนี้นะกลัวจัดอะ
จะยังไงจะยังไงจะยังไง
อุ้ยโอ้โหอยู่ในพุ่มมองไม่เห็น
ตีมันตรงกลางเลยมั้ยล่ะสุดท้ายก็ต้องวิ่งมาอยู่ดีอะเพื่อนมันตายอะ
ขับเช็คพุ่มเลยก็ได้เพราะยังไงมันอยู่ในพุ่มมันไม่จะทำ
อยู่ในพุ่มเมื่อกี้อยู่ในพุ่มปลาดูข้างหลังดี
เฮ้ยฝากฝากฝากบอกหมาแก๊งมึงหน่อยดิอย่าเก่งแต่เห่าอย่าเก่งแต่เห่าเก่งก็ลงมา
ไม่ใช่ให้ให้กระบะไปไปจอด
อย่าเก่งแต่เห่าอย่าเก่งแต่เห่า
ไอ้หกแปดสิบโลไอ้หกสิบโล
เอาอาหารหมาเปล่า
แต่เดี๋ยวระเบิดให้
รถกบก็บินเออรถกบก็บินได้
เอาอาหารหมาเปล่าเอาอาหารหมาเปล่า
ใหญ่ๆแล้วขึ้นไปเยอะๆเดี๋ยวระเบิดให้ไง
ให้เราจอดเราอยู่ข้างล่างเลยแหละ
อยู่อยู่ข้างล่างมันไม่มา
อะไรอะไรไปเรียบเรียงคำพูดก่อนไอ้ควาย
มันจบห้าทำไม
ไปเรียบเรียงคำพูดก่อนนะอะไรอ่ะ
กำหนดมาแล้วว่าให้คนที่นัดที่ได้เปรียบ
เอางี้เอางี้มึงมึงมึงหลอกเมื่อไหร่เขาเขามาด่ากู
เล่นน่ะเล่นหลังง่ายสุดไอ้ปีนจากข้างหลังง่าย
เล่นยังไม่ชนะกูเลย
เพื่อนเราจะแพ้เพื่อนเราคอมไม่ได้จะดี
เล่นยังไม่ชนะกูเลย
เล่นตัวหลุดเดี๋ยวมันก็ลงมา
งั้นเราก็หลุดแล้วแหละถ้ามันไม่ก็หลุดแล้ว
เลยแล้วขึ้นพร้อมกันเลย
มันก็ลงมา
เนี่ยถ้าปีนปีนขึ้นได้นะ
ข้างหลัง
นี่ป่ะ
เนี่ยมันลงแล้วเนี่ยมันลงแล้วนะไม่ลงไม่เก็บตัวหลุดแต่เฮ้ยลงดิลงเล่นตัวหลุดดิรอเหี้ยเรา
ไม่ใช่ตัวหลุดนะตัวควายเข้าใจป่ะตัวควายไอ้เหี้ย
เริ่มลงมาแล้วเริ่มลงมา
ค่อยๆลงค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
รอรอ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ลากลากมาเรื่อย
ลง
ควายเพื่อนมึงโดนละเพื่อนเพื่อนมึงโดนเราไม่ลงกันหน่อยควายเพื่อนโดนไม่ลงเหรอไอ้โง่เอ้ยไอ้ควาย
นี่อะไร
นี่ไงควาย
อะไร
นี่ไง
บนอะไร
ระเบิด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 
ลงเลยลงเล่นเลยลงเล่นเลยลงเล่นเลย ลงมาแล้วมีลงมาแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลงหมดแล้วลงหมดแล้ว
ลงแล้ว
มาจากอื่นไอ้เหี้ย
เยอะนะ
เล่นโง่โง่ ไอตัวไหนโง่วะ
ๆข้างหลังเยอะหลังเยอะหลังเยอะอยู่
เล่นโง่โง่เนี่ยดูดิไอ้เหี้ยแล้วก็มาบ่นอะไรเออคนน้อยกว่าน้อยกว่าไอ้เหี้ยเล่นยังโง่อยู่เลยไอ้หัวแดงเนี่ยโง่เนี่ยไอ้หัวแดงเนี่ยโง่โง่เนี่ย เล่นโง่ๆเนี่ยไอ้ควายตีไม่โดนกูเลยควายโง่กระจอก
จอไอ้สัตว์
หนีไปไหนเอ้าไอ้เหี้ยหนีเป็นลิงเลย นี่ไอ้ควายโง่ดิตายไปดิไม่พูดอ่ะไม่พูดอ่ะอ๋อตายแล้วไอ้ควาย
โง่ไอ้
เอเล่นเอเล่น
ควรข้างบนร้านตัวหนึ่งข้างบนร้านตัว
ตายไส้สัตว์โง่เหี้ยบัฟที่อะไรอ่ะบัฟอย่างเบาไอ้สัตว์บัฟที่อะไรบัฟอย่างเบาอ่ะบัฟหายที่อะไรไอ้โง่
ใช้ระเบิดทำที่ควาย
อะไรไอ้ควายให้เกียรติที่อะไรไม่ต้องอ้างไอ้สัตว์อ้างหาที่อะไรอ่ะไอ้กระจอกเงียบปากไม่ต้องพูด
ตายตายตายลิงตายพอพอ
ไอ้เหี้ยไอ้ลิงไอ้ลิง
ที่อะไรอ่ะ
เอาดีเอาดีเอาดี
ไปกับกูบ้าไปกับกูบ้าไปกับ
เออเออ
กุ๊กกุ๊กกุ๊กมานี่หน่อยจ้า
ลิงไอ้เหี้ยเจี๊ยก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 ไอ้ควายเจี๊ยกเออไอ้เจี๊ยกไอ้ลิง ไอ้ลิง
ผมขอ
ไอ้ควายลิงไอ้ควายลิง โอ้ยไอ้ควายเอ้ย
ไอ้ควาย
โง่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเก่งไอ้ควาย
รีเพื่อนเลยรีเพื่อนเลย
ไอ้แก
เก็บโบ๊ท
เหี้ย
เราเก็บโบ๊ทหมอมาหมอมาเลิกบัฟเลิกบัฟ
ฮัลโหลอย่าเมออย่าเมอ
อย่าเหม่อนะอย่าเหม่อนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เลิกเมอเลิกเมอเลิกเมอ
อาชีมืออาชีมือ
Yes sir
ขยับตัวหน่อยทุกคนขยับตัวหน่อยเอ็กซ์ไซส์
ขยับกันหน่อยครับคนขยับกันหน่อย
วอร์มแข้งวอร์มขาหน่อย
แข็งหมดแล้ว
ส่งสัญญาณให้รู้ว่าเธอยังอยู่ในใจฉัน
ถ้าสมมติมันเดินมาใกล้ๆปั๊มแล้วผมขับรถไปชนปั๊มให้ระเบิดอย่างเงี้ยเราน้ำไฟไหม
ไม่ได้ เหี้ย
รอย วี โอ แอล ไอ้เหี้ย
อาชีมืออาชีมือ
เอ๊ะอยู่วัดตามเนี่ย
ลงแล้วนะลงแล้วนะ
วางระเบิดด้วยเด้อ
มีระเบิดใส่ดิใส่ดิเอสเอส
เออเดี๋ยว
รอมันเดินเข้ามารอวิ่งเข้ามาใส่
อย่าลึกไปนะพี่
เดี๋ยวจัดการเอง
กระจายไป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 
ไปเติมพลังมันนิดหน่อยเมื่อกี้นี่
อย่าขวางหน้าเอสอย่าขวางหน้าเอส
อย่าลึกอย่าลึกพี่อย่าลึกอย่าลึกอย่าลึก
กลับมาหน่อย
ถอยมาถอยมาถอยมา
กลับมากลับมากลับมาลึกเกินลึกเกิน
ตัวตัวเอง
ไม่ถึงไม่ถึง
เอาดิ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 
สวยสวยสวย
สวยสวย
เข้าเลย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 
กูล้มกูล้ม
ลมเยอะลมเยอะ
ตัวไหนเจ๋งไอ้โพสทวิตเลยโพสทวิตเลย
ไหวไหวไหวพี่ลินโพสเลยพี่ลินโพสทวิต
ใครหลุดอ่ะใครหลุดโพสทวิตเลยนายกดูอยู่
โพสแค่เลขนะโพสแค่เลขโพสแค่เลข
ชุบอยู่ไหมชุบอยู่ไหม
ไม่ต้องชุบแล้วก็ได้นะ
ต้องเราเราสองคนแล้วไม่ต้อง
ไม่ต้องชุบแล้วไม่ต้องชุบแล้วไม่ต้องชุบ
ขอต่อยได้วะ
ไม่ชุบแล้ว
ขอต่อยได้วะ
ชุบบัก
ต่อยเลยต่อยเลย
ขอต่อยขอต่อย
มาเล่นเลยแล้วใครอุ้มมันอ่ะ
ไหนแต่ตัวไหนเจ๋ง
อย่าตีกันแถวปั๊มนะระเบิดตู้มนะ
ขอต่อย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 ไอ้เหี้ยกระจอกอ่ะ
พี่ให้หมอเล่น
เฮ้ยขอต่อย
เฮ้ยที่รถมีอีกที่รถมีอีกที่รถเขามีอีกที่รถเขามีอีก
ขอต่อยขอต่อยขอต่อยไอ้เหี้ยไอ้โง่เนี่ยขอต่อยมึงตีเหี้ยอะไรปั๊มบ้าหรือเปล่าวะมึงตีเหี้ยอะไรปั๊มไอ้ควายไอ้เหี้ยนี่โง่อีกตัวไอ้เหี้ยนี่โง่อีกตัวเอามันไอ้เหี้ยนี่โง่อีกตัวอย่าอย่าเล่นไม้อย่าเล่นไม้ปล่อยไม้ปล่อยอย่าเล่นหมัดเองเออซอมบี้ไปไอ้โง่ไอ้ควาย
แอคหน่อยแอคหน่อยแอคหน่อย
เมื่อกี้ปั๊มแล้วมันเสียสองอัน
ไอ้เหี้ยพูดขี้หน่อยทับพูดใหญ่เลยเหี้ย
ผมไปเอาของที่เลเบลก่อนนะเมื่อกี้ปั๊มเมื่อกี้ปั๊มคนเดียวแต่เสีย เอ ดี ไป เอ ดี ไปสามอันอ่ะ
พี่เสียสองอันเมื่อกี้เนี่ย
กดรัวๆไงผมมันไม่ติดผมก็เลยกดรัว
โทรศัพท์โทรไวเปล่า
แล้วหมอไม่มีเหรอ
เดี๋ยวไปสามหมอกำลังไปหมอกำลังไปตอนนี้อยู่ตรงนี้ยัง
น่ารักชิ้นนี้ชิ้นนี้
โทรตามหมอมาชุบหมาหน่อยดิแล้ว
ฮัลโหลไม่ต้องบัฟพันธวิทย์หรอก
พี่กองขยะหลายกองมารวม
ฮัลโหลไม่ต้องบัฟพันธวิทย์หรอก
ไอ้เหี้ยตัวหนึ่งก็หมาตัวหนึ่งก็ลิงลิงโง่อะ
ดูพ่อช้างอยู่กันด้วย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 
อยู่อยู่